สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้จะมาเสนอเมนูบ้านๆ เฮาเนาะ นั่นก็คือน้ำพริกน้ำปู๋หน่อไม้ต้มนะครับ เดี๋ยวเฮามาผ่อกั๋นเลยว่าเฮาต้องใจ๊หยังพ่องนะครับ หนึ่งครับ พริกขี้หนูครับ สองครับ กระเทียมครับ หรือหอมขาวบ้านเฮานั่นเอง อันนี้ครับ กะปิครับ ต้องเป๋นกะปิเกมเต้านั้นนะครับ ผงชูรสครับ น้ำป๋าครับ ตรารถไฟ น้ำปู๋ครับ สั่งตรงจากแม่สอดเลยครับ ตั้งกระทะหื้อฮ้อนเลยครับ พริกขี้หนูครับ ตี้เตรียมไว้ ใส่เลย ต่อไปหอมขาวตี้เตรียมไว้ครับ ใส่เลย แล้วก็ทำการคั่วครับ คั่วหม้อหื้อมันสุกนะครับ นี่ครับ มันจะหน้าต๋าเป๋นอย่างนี้ครับ หอมครับ บอกเลยหอมมาก หลังจากนั้นครับ เอาพริกกับหอมขาว ใส่ลงไปในครกครับ บ่รีรอครับ ต๋ำครับ ต๋ำ ต๋ำมอกมันเหลียกนะครับ พอมันเริ่มเหลียกละ เฮาก็เอากะปิครับ ใส่ลงไปครับ นี่ครับ พระเอกของเมนูนี้เลย น้ำปู๋ครับ ใส่ลงไป ก็ยอกมันครับ ต๋ำมันเข้าไปครับ หน้าต๋ามันเริ่มเปลี่ยนแล้วครับ พอมันเหลวเข้าตี้ ตักครับ ตักใส่ถ้วยครับ นี่ครับ มันก็จะจับตั๋วเป๋นก้อนครับ หลังจากนั้นเอาน้ำใส่ครับ ใส่เพื่อหื้อมันละลายจากก๋านจับตั๋วเป๋นก้อนนะครับ ของน้ำพริกเนาะ แล้วก็โกนครับ โกนครับ โกนหื้อมันเข้ากั๋นครับ หลังจากนั้นใส่ชูรสลงไปครับ ใส่มอกปอดีนะครับ ใส่น้ำป๋าลงไปหน่อยนะครับ ใส่นักบ่ได้นะครับ เค็ม เดี๋ยวมันเข้ากั๋นครับ ขาดบ่ได้เลยครับ น้ำพริกน้ำปู๋ ต้องมีหน่อไม้ครับ สุกแล้วครับ ก่ำลังได้ตี้ เฮาก็ปิดแก๊สเลยนะครับ ตักใส่จานครับ โธ่ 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 เหมาะแหลำครับ นี่ครับ เป๋นอันเสร็จพิธีครับ น้ำพริกน้ำปู๋หน่อไม้ต้ม สูตรบ้านเฮาเอง สูตรแม่สอดครับ ทำเอง กินเอง นักเลงปอครับผม